จ้าพี่น้องพามาไล่งัวอยู่ตรงหน้าเนาะค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วกลับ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  ลัดมาลัดมาลัดมา นอน ลัดนาขึ้นมาแล้วไปลูกไปไปไปกลับแล้วกลับแล้ว นี่อยู่มุมนั่นออด โอ้พี่น้องไอ้แดดกระแดด โอ้มันมีหยากินจ้าพี่น้อง เจ้าเผาทงเมื่อแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่พามาเลี้ยงงัวเนาะค่ะพี่น้อง กวางใหญ่ไพศาลเนาะค่ะลมแห้งแห้ง เหรียญทงเหรียญทาเนาะค่ะพี่น้อง เนาะ เจ้ากับเผาเฟี้ยงไว้เนาะค่ะพี่น้อง หญ้างัวก็บ่ค่อยหลายเนาะค่ะ นี่เป็นอาชีพเสริมของชาวบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ตรงกุลาบ่มีแม่น้ำเนาะจ้ะ เฮ็ดนาปังบ่ได้พี่น้อง เฮ็ดได้แต่นาปีเนาะค่ะเนาะ รายได้ที่ช่วย เสริมครอบครัวก็มีแต่เลี้ยงงัวเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ป้าดากับพามาเบิ่งแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวน้ำทงน้ำทาเนาะจ้าพี่น้อง นี่ค่ะขอจบเพียงคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าดาได้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า มาลูกมามาเข้าคอกแล้วเข้าคอกแล้วแยกมาแยกมา เร็ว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  แดดแห้งค้อนเร็วเร็วลูกเร็ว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  ไปไปเข้าบ้านเข้าไป บุกไป มามาเอาละโก้เข้ามาละโก้มาลูกมา ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน ไปไปไป น้ำอ้อย ออโต้มาจีอยู่ไส มาจีมาลูกมาจีมา เออไปไปไปแม่บ้านลูกแม่บ้านไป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 คุณขอของเขาเด้อไป ยังยังยัง ไปไปไป พี่น้องฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ จบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องพาไปเลี้ยงงัวมาเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าดาเนี่ยด้วยจ้า เป็นกำลังใจใน การที่คลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะพี่น้อง สวัสดีจ้า